ของขวัญแต่งงานจากน้องสาวแท้ๆกลับเป็นหมวกสีเขียวชอุ่มนี่เองผู้หญิงเพิ่งแต่งงานก็จับได้ว่าสามีกับน้องสาวกำลังเล่นชู้กันบนเตียงบันทึกแห่งความฝันเล่นดราม่าได้สุดติ่งเขาก็เป็นพี่เขยของคุณนี่นาก่อนหน้านี้เป็นพี่เขยต่อไปนี้ก็จะเป็นสามีแล้ว ซ่งอี้เมิ่งผู้โกรธแค้นตบหน้าพี่สาวไปอย่างแรงไม่คิดว่าสามีนานเฮิงกลับลงมือทำร้ายเธอต่อหน้าต่อตาฉันจะทำอะไรไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะมายุ่งไปให้พ้น ฉันเป็นอะไรของแกยังกล้าตีผู้หญิงอีกที่แท้ทุกอย่างเมื่อครู่เป็นเพียงบทละครแค่บทละครน้ำเน่าเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้หญิงอย่างฉันอยากจะด่าออกมาจริงๆแต่เพื่อบทบาทที่ต้องรับผิดชอบฉันจึงต้องอดทนดูต่อไปแต่เนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็ยิ่งเหลือเชื่อเข้าไปอีกข้าศึกจับตัวฉันกับน้องสาวไว้เพื่อเป็นตัวประกันเพื่อบีบให้ท่านชายหนานเหิงยอมแพ้และฆ่าตัวตายสองผู้หญิงคนนี้ต่างก็มีลูกของเจ้าอยู่ในท้องอยากให้พวกนางรอดชีวิตก็จงฆ่าตัวตายเสียที่นี่ แต่ซ่งอี้เมิ่งฝันก็ไม่ถึงกับหนานเหนิงไม่แยแสต่อความเป็นความตายของนางเลยแม้แต่น้อยสั่งทหารให้ปล่อยธนูโดยตรงซ่งอี้เมิ่งถูกธนูยิงตายคาที่ส่วนซ่งอี้ถิงถูกผลักตกกำแพงเมืองหนานเหนิงเห็นดังนั้นจึงวิ่งไปหาอย่างไม่คิดชีวิตและรับมันไว้ได้อย่างมั่นคงไม่เป็นไรใช่ไหม จนถึงวินาทีนี้ซ่งอี้มองถึงได้เข้าใจหนานเหิงไม่มีความรู้สึกอะไรกับนางเลยนางเสียใจจนแทบขาดใจ และกระโดดลงจากกำแพงเมืองไปหนานเหิงยืนอยู่ข้างๆมองนางอย่างเงียบๆคิดว่าแค่นี้ก็โหดร้ายพอแล้วไม่นึกว่าสุดท้ายและบังคับให้คนทำศพของนางเป็นตุ๊กตาทำให้แค้นจนอยากจะชำแหละหนานเหิงให้แหลกละเอียดขณะที่นางกำลังจะไปเปิดหน้าต่างเพื่อสูดอากาศกลับพบว่าร่างกายของตนเองขยับไม่ได้ต่อมาร่างกายก็ล้มไปข้างหลังโดยไม่สามารถควบคุมได้ฉากรอบตัวก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช้เวลาไม่ถึง สองจุดห้า วินาทีสภาพแวดล้อมรอบตัวเธอก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงจากห้องหรูในเมืองสมัยใหม่ กลายเป็นห้องสไตล์จีนใหม่ เมื่อเธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็มองเห็นฉากที่เหมือนฝันยังคิดว่าตัวเองฝันอยู่เธอที่ไม่เชื่อก็เลยไปส่องกระจกดูโอ้โห ฉันฉันฉันนี่อยู่ในฝันหรือเปล่าหรือว่าหลับมาถึงกองถ่ายเลยเนี่ย ตื่นตื่นตื่นได้แล้ว หวังว่าตัวเองจะรีบตื่นจากฝันเร็วๆนี้ไม่งั้นวันนี้ถ่ายทำจะสายแล้วแต่ขณะที่เธอลุกขึ้นกลับพบกับทองคำเป็นหลังๆเธอที่รักเงินมากนั้นเปลี่ยนใจทันทีในฝันยังมีทองคำอยู่ตั้งเยอะแยะเลย อีอีแบบนี้ฉันต้องนอนต่ออีกหน่อยแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากตื่นแต่ทองคำพวกนี้มันช่างเย้ายวนใจเหลือเกินแต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือนี่ไม่ใช่ฝันแต่เป็นฉันข้ามมิติมาอยู่ในโลกของบทละครจริงๆด้วยขณะที่นางกำลังหลงไหลอยู่กับความสุขที่ความมั่งคั่งนำมาให้บรรดาหญิงรับใช้ก็เดินเข้ามาเชิญท่านหญิงเปลี่ยนเครื่องแต่งกายค่ะ ในฝันยังจัดหาสาวใช้ให้ฉันตั้งเยอะเลยนะฉันเป็นใครกันฉันอยู่ที่ไหนกันเห็นท่านหญิงมีท่าทางประหลาดประหลาดชีเซี่ยจึงรีบให้อิงชิวไปตามหมอแต่ขณะนั้นเองซ่งเสี่ยวอวีก็พบว่ามีบางอย่างผิดปกติอิงชิว นี่ไม่ใช่สาวใช้ในบทหรือ แล้วเธอก็วิ่งออกมาทันที พบว่าฉากตรงนี้เหมือนในบทแป๊ะเลย เพื่อยืนยันว่าตัวเองข้ามมิติมาอยู่ในบทจริงๆ นางจึงถามถ่ายกับนางกำนันจือเซี่ยอีกครั้ง ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะเป็นโลกในบทจริงๆ สิ่งที่ทำให้นางสิ้นหวังก็คือ วันนี้เป็นวันที่นางต้องไปแต่งงานกับหนานฮั่น นางที่เคยอ่านบทมาแล้ว จึงไม่อยากแต่งงานอย่างที่สุด สุดท้ายไม่ว่าเธอจะดิ้นรนอย่างไรก็ตาม ก็จะถูกท่านหนานเหนิงทิ้งเสียอย่างไม่ใยดีหนีความตายไม่พ้น แต่คำพูดของสาวใช้คนหนึ่ง กลับทำให้หล่อนเห็นแสงสว่างแห่งความหวังในการมีชีวิตอยู่ ขบวนขันหมากของท่านแม่ทัพชูกำลังจะมาถึงแล้ว ท่านอย่าเสียเวลาเลยเดี๋ยวจะไม่ทัน อืม ฉะนั้นฉันจะแต่งงานกับชูกุยหง ใช่แล้วไม่ใช่หนานเหนิง แน่นอนฉันเอง ฉันลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไงกัน นี่ทำให้นางเห็นแสงสว่างในการมีชีวิตอยู่ทันที เพียงแค่แต่งงานกับชูกุยหง บางทีตัวฉันเอง แล้วเธอจะสามารถหนีพ้นชะตาชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ในบทได้หรือไม่ แต่เธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตได้ง่ายดายขนาดนั้นจริงหรือ นี่คือภาพยนตร์เรื่องล่าสุดที่เข้าฉายวันนี้ ม้วนกระดาษแห่งความฝัน ไปร่วมกัน ก้าวเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการในบทภาพยนตร์ เปิดเผยชีวิตที่แตกต่าง